ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟังพระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่ากุลฆรณีสูตรสูตรที่ว่าด้วยเรื่องคนใจเบา ก็ความนายพระสูตรมีว่าภิกษุกล่าวว่าแท้จริงเสียงที่เป็นข้าศึกมีมาก ท่านผู้มีตบะต้อง มีความอดทน ไม่ต้องเก้อเขินด้วยเหตุนั้นเพราะว่าสัตว์ หาได้เศร้าหมองด้วยเหตุ เหล่านั้นไม่แต่ผู้ใดมักสะดุ้งเพราะเสียงประดุจเนื้อทราย ในป่า นักปราชญ์เรียกผู้นั้นว่าผู้มีใจเบา วัดของเขาย่อมไม่มีความสมบูรณ์ข้อความเหล่านี้มาในพระสูตรสังยุตตนิกายสคาตวะพระไตรปิฎกเล่มที่สิบห้า ข้อที่สองร้อยยี่สิบแปดหน้าที่สามร้อยสามสิบอาตมาภาพนำมา เผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟังเพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติอาตมาภาพขออนุญาตให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายจะมีความสุขมีความเจริญในทั่วหน้ากันเทินเจริญพร